ช่วงแรกของรายการครบเครื่องเรื่องข่าวครับผู้ฟังครับเราออกอากาศผ่านทางเครือข่ายสถานีวิทยุอสมทห้าสิบสามสถานีทั่วประเทศนะครับแล้วก็สดๆรับชมกันได้ใน Facebook Live ของ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดห้า พูดคุยไต่ถามกันเข้ามาได้ด้วยนะครับช่วงแรกเราจะคุยถึงเรื่องของการเตรียมความพร้อมของสปสช.ในการรองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอไมครอนเพราะว่าตัวเลขก้าวกระโดดจริงๆเมื่อวานก่อนเนี่ยยังตัวเลข สามพัน กว่าอยู่เลยนะฮะวันนี้กระโดดมา
อ่า
ห้าพันเจ็ดร้อย แล้ว และคุณหมอคาดการณ์ว่าอีกสัก สองสาม วันเนี่ยตัวเลขจะเข้าเข้าทบทวีคูณก็คืออาจจะถึงหลักหมื่นได้เพราะฉะนั้นเรื่องของการเตรียมการรองรับผู้ป่วยที่มีจำนวนเพิ่มขึ้นสปสช.เตรียมพร้อมอย่างไรคุยกับท่านเลขาธิการสปสช.นะครับคุณหมอจเด็จธรรมทัตอารีให้เกียรติพูดคุยในรายการครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสถิธรคุณณรงค์และท่านผู้ฟังครับสวัสดีครับ
ครับครับสปสช.เราเตรียมพร้อมยังไงฮะเรามีการซักซ้อมเตรียมหมายเลขซึ่งเราเคยใช้ก่อนหน้านี้แล้วก็ห่างหายกันไปสักเดือนสองเดือนแล้วคุณหมอครับตอนนี้เราเรามีความพร้อมจนถึงณขณะนี้ยังไงบ้างแล้วครับ
ครับก็ต้องเรียนนะครับว่าเป็นที่คาดการณ์ว่าอาจจะมีจำนวนผู้ป่วยในช่วงนี้มีมากขึ้นดังนั้นสปสช.ก็รับหน้าที่ในการที่จะ ประสานกับเตียงกับผู้ป่วยนะครับในการเข้ารับบริการโดยที่เรามีการจัดเตรียมสายหนึ่งสามสามศูนย์ไว้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับ
โดยการเพิ่มจำนวนคู่สายที่ให้โทรเข้าพร้อมกันได้ถึง สาม สามพัน คู่สาย
ครับ
แล้วก็มีการจัดเตรียมผู้รับโทรศัพท์สามร้อยคนพร้อมนั่งประจำการตลอดเวลา
ครับ
โดยที่คาดว่าจะรับสายโทรศัพท์เข้ามาได้ถึงวันละ สองหมื่น ราย แต่วันนี้ยังต้องเรียนว่ายังไม่ถึงนะครับ
ครับ
จำนวนสูงสุดที่เมื่อวานโทรเข้ามาในผู้ป่วยที่มาขอเตียงเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ด ราย ก็อย่างที่คุณณรงค์ว่านะครับมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้น
อืม
ดังนั้นเราจึงต้องมีการเตรียมความพร้อมนอกจากจะเตรียมความพร้อมในเรื่องสายโทรศัพท์แล้วเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เราได้เตรียมความพร้อมหน่วยบริการที่เราจะนำท่านเข้าสู่บริการ
ครับ
ก็ต้องที่ทราบนะครับว่าส่วนหนึ่งเราเชื่อว่าการติดครั้งนี้ถ้าเป็นตัวสายพันธุ์ที่ชื่อว่าโอมิครอนเนี่ย
ค่ะ
ครับ
จะมีอาการไม่รุนแรงแต่อะไรก็ตามแม้อาการจะไม่รุนแรงก็เชื่อว่าพี่น้องประชาชนผู้ติดเชื้อเนี่ยก็ยังต้องการเข้ารับบริการ
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
ดังนั้นก็จะมีการแนะนำในการที่จะบริการที่บ้าน
ค่ะ
ที่เรียกว่า Home Isolation โดยแล้วก็ยืนยันจากท่านอธิบดีกรมการแพทย์นะครับว่า จะนำท่านเข้าสู่ระบบบริการให้ได้ภายในหกชั่วโมง โดยบริการที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็จะมีการส่งอาหารสามมื้ออุปกรณ์ยาแล้วก็มีหมอวิดีโอคอลไปโดยครั้งนี้เนื่องจากอาการอาจจะไม่รุนแรงทางมาตรฐานก็จะกำหนดว่าจะกักตัวประมาณสิบสี่วันนะครับแล้วก็อาจจะมีวิดีโอคอลลดเหลือวันละครั้งก็คิดว่าน่าจะเพียงพอ
ครับ ครับ
ค่ะ
นอกนั้นบริการอื่นๆยังคงเป็นบริการปกตินะครับแต่หากท่านเป็นกลุ่มเสี่ยงที่ไม่พร้อมจะเข้าสู่ระบบ
ครับ
อา
Home Isolation เช่นเป็นผู้อ้วนผู้โรคประจำตัวหรือเป็นสูงอายุหรือไม่ได้รับวัคซีนเนี่ย
อา
ครับ
อันนี้เราจะขอให้ท่านเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลนะครับ
ค่ะ
ก็อันนี้เป็นมาตรการที่เราเตรียมการไว้แล้วเชื่อว่าวันหนึ่งที่เราคาดการไว้สูงสุดเนี่ย
ครับ
อาจจะมีผู้โทรเข้ามาขอเตียงถึงเป็นหลักหมื่นรายตอนนี้วันนี้จะมีการเตรียมระบบเพิ่มเติมอีกนะครับก็เชื่อมั่นว่า
อืม
ขณะนี้มีความเพียงพอที่จะรองรับสถานการณ์อยู่ครับผม
ค่ะ
ครับครับ คือก่อนหน้านี้นะฮะเราเคยรองรับผู้ป่วยมาระลอกหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าผู้ป่วยกลุ่มนั้นเนี่ยหายแล้ว รู้ขั้นตอนหมดทุกอย่างเลย
ถูกต้องครับ
แต่เขาอาจจะไม่ต้องใช้เพราะเขามีภูมิคุ้มกัน แต่คนที่จะโทรหลังจากนี้ครับยังไม่เคยติดเชื้อเลย ถ้าเกิดติดเชื้ออาจจะไม่รู้ระบบครับ เริ่มต้นต้องยังไงนะฮะคุณหมอครับ อธิบายให้ฟังอีกสักรอบ
เริ่มต้นตอนนี้โดยโดยปกติเนี่ยพี่น้องประชาชนอาจจะตรวจเองก็ได้นะที่บ้านที่เรียกว่า
ค่ะ
เอ ที เค ที่อาจจะซื้อมาตรวจก็ได้ในราคาตอนนี้ก็ไม่ค่อยแพงนักนะครับ
ค่ะ
ครับ
เมื่อท่านตรวจพบว่าตัวเองเป็นบวกไม่ว่าจะเป็น เอ ที เค หรือไปตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ที่เป็นวิธีมาตรฐานและบวกเนี่ย
ครับ
ท่านเบื้องต้นหากท่านมีหน่วยบริการที่ไปรับบริการประจำท่านลองติดต่อหน่วยบริการตรงนั้นดูก่อนว่าจะรับบริการให้การรักษาได้หรือไม่
ค่ะ
ครับ
แต่หากท่านไม่มีไม่ทราบไม่รู้เพราะท่านตรวจเองเนี่ยท่านสามารถทำได้อีกสามวิธีคืออันที่หนึ่งโทรมาหนึ่งสามสามศูนย์แล้วก็ต่อหนึ่งสี่จะมีเจ้าหน้าที่รับโทรศัพท์ตลอดเวลายี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับ
เพื่อบันทึกประวัติท่านแล้วจะนำท่านเข้าสู่ระบบการรักษาภายในหกชั่วโมงแต่หากท่านไม่สะดวกท่านอาจจะเข้าเว็บไซต์เราก็ได้นะครับที่ เอ็น เอช เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช เนี่ยเราจะมีให้ท่านเข้าไปกรอกข้อมูลและเบอร์โทรศัพท์แล้วเราจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับไปภายในหกชั่วโมงเช่นกันจะนำ
ครับ ครับ
ค่ะ
เข้าสู่ระบบบริการ
ค่ะ
ครับ
หรือช่องทางที่สามท่านอาจจะเป็นเพื่อนกับสปสชที่ แอท ไซน์ เอ็นเอช
อะฮะ
เอส โอ และท่านเข้าไปตรงนั้นไปกรอกข้อมูลเราก็จะมีเจ้าหน้าที่เราติดต่อนำเข้าสู่ระบบภายในหกชั่วโมงเช่นกันทั้งหมดนี้สามารถโทรได้หรือว่าติดต่อได้ทั่วประเทศตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
ครับ
ค่ะ
คำว่าเข้าสู่ระบบบริการครับ คือถ้าเราอยู่ Home Isolation คือเราอยู่บ้าน เดี๋ยวระบบบริการจะมาแนะนำมาติดต่อมาให้บริการเราถึงบ้านเลยแหละครับ
ถูกต้องครับอันนี้เป็นที่เราเคยทำมาอยู่แล้วแล้วก็ตอนนี้ก็จะทำให้เกิดความมั่นใจว่าจะมีการโทรกลับไปภายในหกชั่วโมงส่งอาหารไปส่งยาส่งอะไรไปครั้งนี้ที่จะทำรวดเร็วขึ้นก็คือเรื่องยาถ้า
ค่ะ อะฮะ
ครับ
ค่ะ
จำได้ในช่วงก่อนหน้านี้จะบอกว่าต้องมีอาการในขณะนี้ มาตรการในการส่งยาจะไปเร็วมากเพราะว่าเชื่อว่าอาการจะไม่เยอะเนี่ยถ้าให้ยาไปก่อนน่าจะ
ครับ
อือฮึ
น่าจะป้องกันได้ดีก็จะมีการปรับยุทธวิธีนิดนึงนะครับแต่หลักๆจะเหมือนเดิมหลักท่านเมื่ออยู่บ้านท่านก็จะมีเครื่องวัดอุณหภูมิเครื่องวัดออกซิเจนในเลือดไอ้ในที่ปลายนิ้วนะครับที่คุณหมอจะให้ท่านวัดถ้าหากท่านต่ำลงหรือว่ามีอาการที่บ่งบอกไปถึงนี้การที่ที่แย่ลงก็จะมีการนำเข้าสู่ระบบการรักษาในโรงพยาบาลต่อไปนะครับ
ครับ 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 เขียว ต้องอยู่บ้านอย่างเดียวใช่ไหมฮะ ไม่ ไม่สามารถเข้าไปโรงพยาบาล หรือว่าเรา เราพิจารณาหรือว่าตัดสินยังไงครับ
จริงๆเราไม่อยากจะใช้คำว่าต้องนะครับแต่เราอยากจะขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนเพราะว่าเราอยากจะเก็บเตียงไว้สำหรับคนไข้ที่มีอาการหนักหรือว่ามีอาการความจำเป็น
ครับ
แต่อะไรก็ตามนะครับหากไม่สะดวกเพราะว่าบางทีคนอยู่บ้านจำนวนมากไม่พร้อมจะอยู่ที่บ้านนะ
อะฮะ ค่ะ
ครับ
ครับเพราะอย่างนี้เราก็ยังต้องนำท่านเข้าสู่ในระบบที่เรียกว่า community isolation
อือฮึ
ครับ
หรือโรงพยาบาลสนามหรือ hospital หรือโรงพยาบาลอันนี้จะอยู่ที่การติดต่อประสานกันระหว่าง
ครับ
ที่ท่านโทรเข้ามา
อะฮะ
เราไม่อยากใช้คำว่าต้องเพราะว่าเราต้องเข้าใจนะครับความจำเป็นของพี่น้องประชาชนบางทีไม่เหมือนกัน
ครับ ไม่เหมือนกัน อาๆ
ดังนั้นในภาวะการปัจจุบันตรงนี้ถึงแม้เราจะบอกว่าอยากจะแนะนำเนี่ย
ๆ ๆ ครับ ครับ
บางหน่วยเราบางที่เราก็ก็เข้าโรงแรมก็มีนะครับเข้าไปที่โรงพยาบาลสนามหรือแม้กระทั่งเข้าโรงพยาบาลเลยก็มีก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับว่าหากท่านติดเชื้อไม่ว่าจะตรวจเองหรืออะไรทานกรุณาโทรมาก่อนแล้วก็มาให้น้องๆของเราเนี่ยได้ได้บริการในการที่จะจัดเข้าสู่ระบบบริการให้ครับผม
อา ครั่บ ครับ แล้วมีกระแสข่าวมาครับว่า ถ้าใครยังไม่ได้ฉีดวัคซีนครับคุณหมอครับ ถ้าเกิดคุณป่วยโควิด สิบเก้า ต้องออกค่ารักษาเอง อันนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงครับ
อ๋อ อันอันนี้อันนี้ไม่จริงนะครับต้องเรียนว่าโรคโควิดเนี่ยเป็นโรคที่ติดต่อร้ายแรงที่รัฐบาลเนี่ยรับผิดชอบในการดูแลค่ารักษามาตั้งแต่ต้นเลยนะครับไม่ว่า
ค่ะ
ครับ
ท่านไปรับบริการตรวจคัดกรองหรือว่าการรักษาไม่ว่าโรงพยาบาลรัฐโรงพยาบาลเอกชนในภาพไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือที่โรงแรมหรือที่ไหนก็ยังคงรักษาฟรี
ครับ
เมื่อวานก็มีการประชุมนะฮะนายกสมาคมโรงพยาบาลเอกชนก็ยืนยันเหมือนเดิมนะครับว่าไม่มีการที่จะเก็บค่ารักษาหรือแม้กระทั่งฉีดวัคซีนไม่ฉีดวัคซีนก็ยังคงให้บริการรักษาเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าถ้าท่านไม่ฉีดวัคซีนเราอาจจะขอให้ท่านไปรักษาที่โรงพยาบาลเพราะว่าไม่เหมาะที่จะอยู่ที่บ้านเพราะว่าอาจจะมีความเสี่ยงต่อการเปลี่ยนแปลงในลักษณะที่แย่ลงเท่านั้นครับครับ
ครับ อืม ครับเพราะคุณจะไม่มีภูมิเลยนะครับในการรับมือกับการระบาดของโควิด สิบเก้านะครับ
ถูกต้องครับครับ
ครับ ๆ แล้วเรื่องของการตรวจ เอ ที เค เรายังมีแจก เอ ที เค อยู่ใช่ไหมครับ
จริงๆตอนนี้ยังมีอยู่บ้างนะครับแต่ว่าก็เหลือจำนวนน้อยแล้วตอนนั้นถ้าจำได้เรามีอยู่
อืม
แปดจุดห้า ล้านชิ้นนะครับ
ค่ะ
ครับ
ขณะนี้ทั่วประเทศยังเหลือประมาณหนึ่งล้านกว่าชิ้นตอนนี้สปช.ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขกำลังพยายามจะกระจายชุดตรวจนี้ไปให้พี่น้องประชาชนในกลุ่มต่างๆ
ค่ะ
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามก็เรียนคุณณรงค์นะครับว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีว่าหน่วยบริการต่างๆขณะนี้พร้อมจะตรวจให้พี่น้องประชาชนที่มีกลุ่มเสี่ยงได้เองแล้ว
อืม ค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยเราจะไปตรวจที่คลินิกไม่ได้ตรวจที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลไม่ได้ขณะนี้ทั่วหน่วยบริการทั่วไปสามารถให้บริการได้ก็ทำให้ความจำเป็นที่ท่านจะตรวจเองอาจจะน้อยแต่
อืม
ครับ
ก็ยังมีพี่น้องประชาชนบางกลุ่มที่อาจจะต้องการก็ยังเข้าไปได้นะครับที่แอปเป๋าตังหรือท่านไม่สะดวกจริงท่านอาจจะไปหน่วยบริการใกล้บ้านไปถามเลยก็ได้หรือไปขอตรวจแล้วถ้าหน่วยบริการอาจจะให้กลับมาตรวจที่บ้านต่อก็ได้นะครับก็ยังคงให้บริการอยู่ครับจนกว่าจะหมดครับผม
ค่ะ
ครับ ครับ เอ่อ หก ชั่วโมงนะฮะ บริการถึงผู้ที่มีปัญหาด้านสุขภาพแน่นอน ยืนยันอย่างนั้นนะครับ
ครับผมก็ให้ความมั่นใจนะครับเพราะอันนี้เราเรียนรู้จากอดีตแล้วนะครับว่าถ้านานกว่านั้นเนี่ยพี่น้องประชาชน
ครับ ครับ
ค่ะ
จะ ค่อนข้างจะมีปัญหาแล้วก็อาจจะโทร
อา
ศัพท์ไปหลายที่แล้วก็อาจจะเกิดความวุ่นวายมากดัง
อ่า
อะฮะ
นั้นเราจะขอว่าเราตั้งกติกากับตัวเองว่าภายในหกชั่วโมงอาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้นะครับที่จะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นำท่านเข้าสู่ระบบบริการเพื่อเพื่อเป็นตัวตัววัดของพวกเราในการทำงานนะครับ
ค่ะถ้าถ้าเกินหกชั่วโมงสามารถ
ครับครับ
<laughs> เกิดสมมติว่าร้อนใจอะหกชั่วโมงก็ยังไม่ได้รับการติดต่อสามารถติดต่อกลับไปอีกรอบหนึ่ง
ควรควรจะต้องต้องต้องติดต่อกลับมาเลยครับเพราะว่าอันนี้ต้องเรียนนะครับการทำงานหมู่มากอาจจะมีความผิดพลาดหลงลืมหรือว่าหลุดไปอย่างเงี้ยถ้าหากใกล้ๆหกชั่วโมงเนี่ยจะรบกวนท่านกรุณาโทรกลับมาเพราะ
ได้นะคะ อ่า นะคะ อืมอืม อ่าฮะ ค่ะ อ่า ค่ะ
อา
บางทีหลุดไปก็เป็นไปได้นะครับ
ครับ
ค่ะ
นี้ก็ขอเรียนประชาสัมพันธ์ว่าหกชั่วโมงถ้าไม่ได้ต้องรีบโทรกลับมาเราจะรีบ
อ่าฮะ ก็ ค่ะ
ครับ
จัดการดำเนินการต่อให้ครับ
ก็ให้เวลาเจ้าหน้าที่ในการทำงานระยะหนึ่งแต่ถ้ามันเอ๊ะดูผิดปกติไม่ได้รับการติดต่อกลับมาเนี่ยก็ขอให้ติดต่อกลับไปอีกครั้งหนึ่งมีท่าน
โทรไปย้ำได้
ถูกต้องครับ
ที่สงสัยว่า เอ ที เค ที่ขายกันอยู่ในตลาดปัจจุบันเนี่ยมันตรวจโอไมครอนได้ไหมเกี่ยวไหมคะ
โดย โดยที่คำท่านอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์นะท่านได้ได้เคยคุยกันก็คิดว่าตรวจได้นะครับเพราะว่าตัวการตรวจ
อืม
เอ ที เค เนี่ยเป็นการตรวจตัวไวรัสทั้งหมด
ค่ะ
ครับ
ดังนั้นถ้ายังมีตัวไวรัสอยู่เนี่ยชุดตรวจ เอ ที เค เนี่ยสามารถจะตรวจได้ แต่ถ้าจะตรวจละเอียดในลักษณะโมเลกุลหรือว่า ดี เอ็น เอ เนี่ยต้องใช้มาตรฐานที่เรียกว่า
ค่ะ
อาร์ ที พี ซี อาร์
อืม
ครับ
ซึ่งบางครั้งอาจจะตรวจไม่ได้ถ้ามีการกลายพันธุ์มากๆซึ่งตอนนี้ทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กำลังดูชุดตรวจให้ให้มีความเหมาะสมก็นั้นให้ความมั่นใจนะครับโดยทฤษฎีเนี่ยชุดตรวจ เอ ที เค เนี่ยสามารถจะตรวจตัวเชื้อได้ทุกทุกสายพันธุ์อยู่
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าตัวเชื้อก็ต้องมีจำนวนมากพออะไรนี่ก็เป็นรายละเอียดนะครับแต่ว่า
ค่ะ
โดยหลักเนี่ยยังคงตรวจได้ครับผม
ครับอีกท่านหนึ่งคุณ
ค่ะ
Easy Camp ครับ ถามท่านเลขาบอกอย่างงี้ครับ ถ้าติดเชื้อแล้วรักษาอยู่ที่บ้านเนี่ย จะขอจัดหาอาหารเองได้หรือเปล่าครับ เพราะว่าแพ้อาหารบางอย่าง
ก็อันนี้น่าจะเจรจากับทางหน่วยบริการได้นะครับคือคือต้องเรียนอย่างนี้นะครับเราเนี่ยเนื่องจากกติกาของเราเนี่ยเราจัดงบประมาณให้กับหน่วยบริการเป็นคนดูแลอาหารเหมือน
อืม ค่ะ
ครับ
ท่านอยู่โรงพยาบาลดังนั้นเราจึงไม่ได้ให้เงินไปเพราะว่าการที่พี่น้องประชาชนเดินออกจากนอกบ้านเพื่อมาซื้ออาหารจริงๆอันนี้เป็นความเสี่ยงที่เราไม่อยาก
อืม อ่าใช่ใช่อ่า
เสี่ยง
อ่า
ให้เกิดขึ้นเราเลยขอให้แต่เราเลยขอให้
เสี่ยงแล้วครับใช่ครับ
อ่า
หน่วยบริการเนี่ยเป็นผู้ส่งอาหารไปแต่ถ้าอาหารไม่ถูกใจหรือว่าทานอะไรไม่ได้ น่าจะคุยกับคุณหมอที่จะมีวิดีโอคอลเข้ามา
ค่ะ
ผมคิดว่าไม่ไม่ได้มีประเด็นตรงนี้ว่าไม่ไม่ไม่สามารถจะจัดได้เพียงแต่ว่าขอให้บอกว่าอะไรที่ทานไม่ได้หรือว่าไม่เหมาะกับท่านนะครับครับ
อืม ครับ ครับ อะฮะ หลังปีใหม่มาแล้วครับ จนเนี้ยวันที่ หก แล้วครับคุณหมอครับ ตัวเลขการเข้ามาในระบบ หนึ่งสามสามศูนย์ เนี่ย ตัวเลขเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนเลยไหมครับ?
ตอนนี้ต้องเรียนว่าชัดเจนนะครับในโดยเฉพาะวันสองวันนี้มีการก้าวกระโดดของผู้ป่วยที่โทรเข้ามาเมื่อ
ครับ
จะเห็นจะเห็นว่าแปรตามจำนวนผู้ป่วยในแต่ละวันที่เพิ่มขึ้น
ครับ
เช่นเมื่อวานกับวันนี้ห่างกันประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อื้อฮือ
สายเราก็เข้ามา หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะว่าพี่น้องประชาชนก็เข้าใจว่าส่วนหนึ่งก็ติดต่อมาผ่านหนึ่งสามสามศูนย์แต่เราก็ตามก็ให้ความมั่นใจนะครับว่าสายที่เข้ามาเนี่ยเรายังรับได้แล้วก็ให้ความมั่นใจว่าเราจะนำท่านเข้าสู่ระบบบริการให้ได้ภายในหกชั่วโมงครับผม
ครับ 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 ๆ มีคนรับโทรศัพท์ สามร้อย คน มีคู่สาย สามพัน คู่สาย ทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อันนี้ทั้งประเทศอยู่ตรงไหนของประเทศไทยก็โทรได้นะครับ
ถูกต้องครับโดยเฉพาะยิ่งบางสายเนี่ยเรามีการให้น้องๆที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยเป็นผู้รับสายด้วยเพราะระบบรับสายไม่จำเป็นต้องมาที่สำนักงานก็ได้ครับตอนนี้เราก็มีให้อุปกรณ์ไปที่บ้านก็มีอะไรก็มีมีหลากหลายเพราะฉะนั้นก็ให้ความมั่นใจนะครับและถ้าเกิดจากการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่แย่ลงหรือมีจำนวนผู้ป่วยมากขึ้นก็พร้อมที่จะเพิ่มจำนวนผู้สายขึ้นมาอีกนะครับ
ครับ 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 ครับนี่คือความพร้อมนะฮะในการดูแลนะครับ
ครับ
ขอบพระคุณมากครับท่านเลขาครับสำหรับข้อมูลครับ
ขอบคุณครับคุณณรงค์คุณสติธรครับ
ค่ะ
ครับครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ลองเข้าไปที่เว็บไซต์ของสปสช.นะคะ คุณณรงค์แล้วก็เขาก็จะมีเลื่อนๆลงไปนะ
ครับ
ก็จะมีตรงที่บอกว่าสายด่วน หนึ่งสามสามศูนย์ นะคะ ให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วหลังจากนั้นเนี่ยจะมีเมนูให้คลิกเยอะเลยนะคะ เมนูแรกเลยค่ะ ลงทะเบียนเข้าระบบดูแลที่บ้านหรือ Home Isolation นะคะ อันนี้สำหรับท่านที่
ครับ
สมมุติว่าไม่ถนัดในการโทรศัพท์ หรือว่าโทรไปแล้ว
ครับ
<laughs> มันไม่มีใครรับอะไรเงี้ยนะ เข้าทางออนไลน์นะ
ครับ
ก็คลิกเข้าไปปุ๊บมันจะเกิดแบบฟอร์มขึ้นมา แบบฟอร์ม Support โควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะ ก็คือให้เราลงทะเบียนนะคะ
ครับ
ก็จะต้องใส่เลขบัตรประชาชนหรือว่าเลขหนังสือเดินทางนะคะ ชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้ในการติดต่อนะคะ แล้วก็ชื่อของญาติที่อาจจะต้องการให้เราติดต่อสมมุติว่าติดต่อท่านไม่ได้เนี่ยจะติดต่อญาติคนไหนได้บ้างนะคะ แล้วเขาก็จะถามเรื่องข้อมูลส่วนตัวอายุเพศน้ำหนักส่วนสูงอะไรต่างๆ แล้วก็สิทธิ์ในการรักษาพยาบาลที่อยู่ที่ติดต่อได้ แล้วก็ข้อมูลของเราที่เราไปตรวจเนี่ยแหละ เราตรวจอะไรนะคะ ก็จะมีให้คลิกนะคะ ตรวจ เอ ที เค หรือว่าตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ แล้วก็ผลตรวจเนี่ยก็เป็นบวกนะคะ ก็ นี่แหละเข้าไปในแบบฟอร์มนี้นะคะ เสร็จแล้วกรอกปุ๊บก็บันทึกไปนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เขียนเอาไว้เหมือนที่ท่านเลขาบอกเลยนะคะ ว่าจะติดต่อกลับมาภายใน หก ชั่วโมง แต่ว่าถ้า หก ชั่วโมงแล้วเนี่ยลงทะเบียนไปแล้ว ยังไม่มีใครติดต่อท่านมาเนี่ย
ครับ
มาอย่านิ่งนอนใจนะคะกรุณาติดต่อซ้ำไปอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ โทรนะครับ หนึ่งสามสามศูนย์ กด หนึ่งสี่ ครับ